ช้างและสุนัขตั้งท้องพร้อมกัน 3 เดือนต่อมา สุนัขคลอดลูกสุนัขออกมา 6 ตัว แล้วแค่ 6 เดือนต่อมา สุนัขก็ตั้งท้องขึ้นมาอีกครั้ง 9 เดือนต่อมา แม่สุนัขก็คลอดลูกออกมาอีกครึ่งโหล และชีวิตของเธอก็ดำเนินไปแบบนี้ ในเดือนที่ 18 สุนัขก็เดินเข้ามาหาแม่ช้าง พร้อมกับยิ้ม แล้วก็พูดว่า เธอ เธอ ฉันถามหน่อยสิ นี่เธอตั้งท้องจริงหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าเราก็ท้องพร้อมกัน แต่นี่เวลาผ่านมา ฉันคลอดลูกออกไปสามครอกแล้ว จนตอนเนี้ยลูกสุนัขของฉันนะ โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว แต่เธอก็ยังท้องอยู่ นี่ลูกเธอมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย แม่ช้างยิ้ม พร้อมตอบไปว่า เธอต้องทำความเข้าใจนะ แม่หมา ว่าที่อยู่ในท้องฉันเป็นลูกช้าง ไม่ใช่ลูกหมา แม้ว่าต้องรอถึง 2 ปีกว่าจะคลอดได้สักตัวหนึ่ง แต่เมื่อลูกฉันคลอดออกมาตกถึงพื้น แผ่นดินจะต้องสะเทือน และเมื่อลูกของฉันโตขึ้น ไม่ว่าเดินไปที่ไหน มนุษย์ทุกคนก็จะมองด้วยความยำเกรงและชื่นชม เวลาใครพูดถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขาก็จะพูดถึงลูกฉัน ไม่ใช่ลูกหมา แม้ท้องของฉันจะใช้เวลาไปบ้าง แต่มันก็คุ้มค่าต่อการเฝ้ารอ เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะให้กำเนิดนั้น เขาคือผู้ยิ่งใหญ่ไงล่ะ ใช่ครับ และเมื่อคุณมีเป้าหมายใหญ่แต่ยังไม่คลอด อย่าจิตตก เมื่อเห็นผู้อื่นได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างมาในระยะเวลาอันสั้น ไม่ต้องไปอิจฉาใคร หากวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา ก็ขอแค่อย่าท้อแท้และสิ้นหวัง บอกกับตัวเองว่าอีกไม่นานก็จะเป็นวันของเรา เมื่อเวลานั้นมาถึงก็จะมีแต่ผู้คนที่ชื่นชมและยินดีในผลงาน จงอย่าเปรียบเทียบชีวิตของเรากับใคร เพราะแต่ละคนล้วนมีต้นทุนและที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน ขอให้คุณมีความสุขในทุกจังหวะของชีวิตครับ